สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินแกงเห็ดละโงกค่ะเห็ดละโงกแดงแดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้องใส่ยอดผักติ๋วงามๆผักอีตูเป็นกำผักติ๋วก็เป็นกำค่ะพี่น้องเห็นเพิ่นว่าอั่นมันกินแซ่บแกงแซ่บมันสิหวานกว่าเห็ดละโงกอั่นโคกบ้านเฮาว่าซั่นพี่น้องลองเบิ่งค่ะสั่งซื้อมาจากอั่นคนทางอุบลค่ะเพิ่นรับอั่นซื้อบ่มาขายนำเพจนำ Facebook จั่งซี้น่ะค่ะพี่น้องเบ้ยเป็นตาแซ่บค่ะเกิดมาก็บ่เคยเห็นเห็ดละโงกแดงจึ้งครึ่งอยู่เคยเห็นแต่สีเหลืองเหลืองแหมพี่น้องอันนี้ซิมเบิ่งกะดูสีข้นๆแหน่จักหน่อยอื้อแซ่บๆพอดีล่ะใส่ฮอดลูกโดดเด้อพี่น้องเด้อใส่ใบยะนางเด้อค่ะเด้อได้เป็นสีข้นๆเบ้ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องไปๆไปกินแซ่บๆนำกันค่ะซดน้ำโกกๆค่ะพี่น้องไปๆค่ะพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซบคือเก่าค่ะวันนี้พาพี่น้องมากินแกงเห็ดละโงกค่ะพี่น้องแกงเห็ดละโงกรอบสุดท้ายของปีนี้เด้อค่ะเด้อเป็นเห็ดละโงกอันเห็ดละโงกอันแดงไหมค่ะมันมันเป็นเห็ดละโงกสีแดงๆเลยค่ะสีว่าเห็ดละโงกเหลืองกับบ่แม่นมันเป็นสีแดงเห็ดละโงกอันน้ำพุเขาแม่พี่น้องเห็ดละโงกน้ำพุว่าซั่นเพิ่นว่าเก็บมาจากทางอุบลพุ่นล่ะค่ะพี่น้องมามาค่ะก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันกะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปค่ะมาค่ะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้องน้ำเป็นสีแหล่ๆจักหน่อยเพราะว่าเราใส่อันใส่ใบยะนางเด้อค่ะเด้อตอนต้มน่ะสีเหลืองอุ้ยๆเลยเด้บัดนี้ก็เลยเอาใบยะนางใส่น้ำมันค่อยแซ่บคืออยากแนวนี้พี่น้องแกงใส่ผักติ๋วล่ะกะผักอีตูค่ะอืมมีทั้งแบบจุ่มทั้งแบบบานด้วยพี่น้องเนาะอือหือแซ่บมากมันก็เจียวปลาร้า <laughs> สื่อมันมากพี่น้องอืมแซ่บนัวครับอืมดอกงามงามอืมมีหัวลูกโดดลูกโดดพี่น้อง <laughs> อืมแซ่บ ยอดผักติ๋วงามงาม ซื้อมามัดหนึ่ง ใส่เบิดมัดเลยค่ะ ผักติ๋วผักอัน พี่ตูใส่เบิดเบิดมัดเลย อืม ใส่หลายแซ่บหลาย มามาค่ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืม อันนี้เริ่มบาน หวานเด้พี่น้อง เห็ดละโงกเห็ดละโงกแดง อยู่แถวบ้านแล้วมันสิมีอันเห็ดละโงกแดงคือมันสิออกสีเหลืองๆไหมอันนี้เป็นสีแดงเลยเด้พี่น้องแดงแดงเลยอ่ะ สีงาม แต่ว่าหวาน แซ่บกว่า เห็ดละโงกแดงแถวบ้านด้วย อืม แซ่บ อืม ปีนี้ได้กินเห็ดละโงก หยุดจักรอบสองรอบสามรอบพี่น้อง ยังเห็ดไข่เด้อค่ะ เห็ดไข่ยังไม่ได้กินอยู่ ป่นเนาะค่ะเนาะป่นแล้วก็กินกับปิ้งปิ้งปลา แซ่บ เห็ดไข่อ่ะ อื้อหือ แซ่บสุดยอดเลยค่ะ <laughs> เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง ซดน้ำซดเอาซดเอา เก็บไปได้กิน กินมือไหม ใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้ อืม อืม ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมแม่โรสพาแซบค่ะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ